โอเคครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการปั้มคอมเมนต์ Facebook นะด้วยเว็บไซต์ของ LikeKM นะครับอ่าขั้นตอนแรกให้มาที่หน้าเว็บไซต์ของ LikeKM ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์เว็บไซต์นี้ไว้ในคอมเมนต์ให้นะ ใครที่ยังไม่เคยสมัครสมาชิกให้กดสมัครสมาชิกตรงนี้นะครับ แล้วก็กรอกชื่อผู้ใช้อีเมลรหัสผ่าน แล้วก็ยืนยันรหัสผ่านอีกรอบหนึ่งครับ แล้วก็ติ๊กให้ชัดเจนตรงนี้เพื่อสมัครสมาชิกนะอ่าผมมีสมาชิกแล้วกดเข้าสู่ระบบได้เลยนะครับ หลังจากเข้าสู่หน้าเว็บไซต์มาแล้วให้ไปดูคำว่าหมวดหมู่ตรงนี้นะ เลือกหมวดหมู่ที่ต้องการใช้บริการนะครับ Facebook ไอ จี TikTok YouTube นะ สามารถเลือกใช้บริการได้นะครับ อ่าผมจะมาปั๊มของ Facebook นะ แล้วก็เลือกบริการเป็นคอมเมนต์นะครับ นี่นะคอมเมนต์คนไทยนะ กดเข้าไป นี่วิธีการลิงก์นะครับ วิธีเอาลิงก์ก็เข้าที่หน้าโปรไฟล์ของเฟซตัวเองนะครับ ที่เราต้องการปั๊ม เดี๋ยวผมจะเลือกเป็นโพสต์นี้นะ ให้กดตรงเวลานี้นะครับ แล้วก็คัดลอกลิงก์ด้านบนมาได้เลย แล้วก็มาใส่ลิงก์ตรงนี้เรียบร้อยนะ อันนี้ก็เป็นหนึ่งคอมเมนต์ต่อหนึ่ง หนึ่งบรรทัดนะครับ ก็คือหนึ่ง หนึ่งคอมเมนต์ต่อหนึ่งบรรทัด ขั้นต่ำสิบคอมเมนต์นะ อ่า เดี๋ยวจะเอาตัวอย่างให้ดูสักครู่นะ อ่า เดี๋ยวผมจะวางใส่นี่นะสิบคอมเมนต์นะ ใครต้องการปั๊มคอมเมนต์แบบไหนก็สามารถเขียนได้นะครับ พวกสนใจอะไรพวกนี้สามารถเขียนได้เลยนะ อ่า ผมจะปั๊มสิบคอมเมนต์เจ็ดสิบสี่บาทนะครับ แล้วก็กดสั่งซื้อเลยนะ เนี่ยหลังจากการสั่งซื้อระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้ว วิธีเช็คสถานะให้จำรหัสตรงนี้ไว้นะครับ หนึ่งเก้าแปดศูนย์นะ แล้วก็ไปที่ประวัติการสั่งซื้อชื่อรหัสหนึ่งเก้าแปดศูนย์นี่นะ สถานะกำลังประมวลผลอยู่นะครับ ใครที่เติมเงินไม่เป็นหรือไม่เคยเติมเงินเดี๋ยวผมสอนวิธีการเติมเงินนะ คลิกไปที่เติมเงินตรงนี้ แล้วก็เลือกช่องทางสามช่องทางนะครับ สแกน คิว อาร์ Code TrueMoney Wallet แล้วก็ซองอั่งเปานะ ใครสะดวกช่องไหนก็สามารถเติมได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นบริการทั้งหมดของเว็บไซต์ เป็นราคาขั้นต่ำสูงสุดนะ สามารถเช็คได้หมดนะ ติดต่อแอดมิน อันนี้จะเป็นแจ้งแอดมินนะ พวกตั๋ว พวกเติมไม่เข้ายอดไม่ขึ้นอะไรพวกนี้สามารถแจ้งแอดมินได้หมดเลยนะครับ เราไปดูคอมเมนต์เราดีกว่า อาจจะตัดตอนที่คอมเมนต์มันขึ้นเลยนะ โอเค คอมเมนต์ที่เราปั๊มไปสักครู่ก็ขึ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ ที่เราปั๊มไปนะ นับหนึ่งจากหนึ่งสองสามสี่นะ สิบคอมเมนต์นะครับ ใครที่สนใจปั๊มคอมเมนต์ของ Facebook นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เว็บไซต์ของ LikeKM ไว้ในคอมเมนต์ให้นะ อันนี้ก็ขอตัวก่อน สวัสดีครับ